เมื่อคุณไม่ได้ใส่นะคะ
อ๋อ จริงเหรอครับ
มา คุณทำตามที่ผมบอกเลยนะ
เวลาว่างเนี่ยชอบทำอะไรนะครับ เช่น ว่ายน้ำอะไรอย่างเงี้ย
โอ๊ย พูดอะไรออกมาเนี่ยเลอะเทอะ
หยุดดีๆนะน้ำ อย่าบ่น
ฉันออกทุกวันเลยค่ะ ฉันเป็นคนรักสุขภาพ
อ้าวไงต่อดี อกไก่ต้องแม็กกี้ แต่ถ้าอกหักเนี่ย เป็นเพราะว่ากระดูกเสื่อมนะจ๊ะ
มาต่อกันเลยนะครับ เอาผมทัดหู กระพริบตารัวๆ กัดปาก
เอาลิ้นดุนฟัน เอี้ยวหัวหน่อยๆ